ตอนนี้กี่โมงแล้วนะพ่อเอ็ม
สามร้อยชั่วโมงค่ะ
ประมาณกี่โมงพ่อเอ็ม เฮ้ยเฮ้ยชอบ
อะไร ทำไม เฌอเบ็ทพาเนี่ย
ค่ะเราก็มี คนเสิร์ฟน้ำ มาเนาะพ่อเอ็มเนาะ
จ้างมาจ้างมา
จ้างมาจ้างมา
แลกกับข้าวมื้อหนึ่ง
อันนี้ก็เป็นแม่บ้านนะคะ อันนี้ก็เป็นแม่บ้านเหมือนกัน ดูสภาพแม่บ้านนะ
ทำอะไรเลย
แม่บ้านไม่ทำอะไรเลยอะ
ง่วงอ่ะ
กลับบ้านนอนไหม กลับบ้านนอนไม่ต้องกินข้าว
ไม่เอา
เอาเด็กมาทำอะไรคะวันนี้
ไปกินข้าว
แล้วใครเลี้ยง
พ่อเอ็ม
ใครเลี้ยงพ่อเอ็มเลี้ยงเหรอ เอ็มวันนี้เลี้ยงเหรอคะ
ป๊าป๊าค่ะป๊าป๊า
ป๊าป๊าค่ะ
ป๊า นี่คือของป๊าป๊านะคะ
จ้าขอบคุณค่ะ
เออ น่ารักจังเลย ดูเด็กเสิร์ฟคนนี้สิ จ้างมาส่วนตัวเลยนะ ไม่ต้องนั่งนะวันเนี้ย ไม่ต้องนั่งนะลูก
กินกบไหม
กินกบไหม ไม่กินพ่อเอ็มกินเลยค่ะ กบอะไรอะคะพ่อเอ็ม
กบผัดเผ็ดไม่อร่อย
โอ้ไม่เอาอะถ้าทอดกระเทียมลูกก็กินได้อยู่ออมเล็ตเคยกินกบไหม กบทอดกระเทียม
คือเหมือนเคยเคยนะพ่อเอ็มแกล้งเนี่ย ตอนนั้นอะที่เอาเม็ดนึกว่าเป็นอันเนี้ย
ที่เป็นน่องๆนะ ที่เป็นน่องๆนะ
ที่ตอนแรกก็นึกว่ามันเป็นแบบไก่ย่าง
ใช่ กบอบอบเคยกินไหม
ผม
อันไม่เคยกิน
หนูเป็นกบ
เออเหมือนนะนะเหมือนไหม
กุ้งชาววัง
เหมือนไหม แล้ววันนี้ออมเล็ตจะกินอะไรบ้าง
ไก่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 
กุ้งชาววังนี่เขาทำอะไร
พ่อยังไม่ได้สั่งไก่มาให้นะ สั่งแต่ผักให้ออมเล็ต
อ่าลองก็ได้
Like this
กุ้งชาววังนะลูก
กุ้งชาววังเขียนให้หน่อยลูก
มาลอง
กุ้งชาววัง
กุ้งชาววัง
เดี๋ยวมาดูออมเล็ตนะ เขียนได้ไหม
จะสั่งไก่ให้เขาเลยไม่สั่งเลยแล้วเบื่อ
ไม่เอา
กุ้งชาววัง เขียนตัวเล็กๆลูก
กุ้ง
กุ้งไม่โทรกุ้งอันนั้นกุ้ง อะไรปสามแล้วเขียนกุ้งไง กุ้งชาววัง
โอ้ย
ชาชอ
ชอ กุ้งชาววังอ่ะออมเล็ต
วออะ วอบัง
ชาวังที่ไหนแล้วชาววัง
ฮะ
กุ้งชาววัง
นอหนูเหรอ
กุ้งชาววัง
ซออาวอ
ชออาวอชาว
เสิร์ฟค่ะ
ขอบคุณ ค่ะ นี่ไง
แม่ว่าเอาข้าวต้มหรือข้าวสวย
แม่อูเอาข้าวต้มค่ะ
อย่าไม่บอก
เอาไม่เอาข้าวต้มหรือข้าวสวย
ข้าวต้มหรือข้าวสวย
ข้าวสวย ข้าวสวย
กินแล้วสวยเลยนะออมเล็ต นี่นะออมเล็ตเขาเสียใจนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าออมเล็ตจะกินไหมเฌอเบ็ทกินไหมผักวันเนี้ย กินผักไหมวันเนี้ย
ฮะ กินค่ะ
แน่ใจนะ
ไม่กิน
ตอนนี้กี่โมงแล้วนะพ่อเอ็ม
สามร้อยชั่วโมงค่ะ
ประมาณกี่โมงพ่อเอ็ม เฮ้ยเฮ้ยชอบ
อะไร ทำไม
น้องตก
อย่าเสียงดังสิโลกคนเยอะแยะเสียงดังมากเลย
น้องทำไมเหมือนหน้าหนู
ทำไมออมเล็ตผักน้องตกอ่ะลูก แล้วเฌอเบ็ทตกไปได้ไงลูก
เฌอเบ็ทโดนแล้วก็หลุดหน่อย
เดินแล้วก็สะดุด โดนโดนสะดุดตรงเนี้ยแม่อูโดนสะดุดตรงนี้
หนูนั่งทับหน้าเขา หนูเลยลุกใช่ไหม ห้ามเสียงดังพ่อเอ็มบอกว่าห้ามเสียงดัง เข้าใจไหมคะ สงบเสงี่ยมหน่อย สนมากเลยนะ มานั่งลงได้แล้วค่ะ เดี๋ยวกินข้าวนะ
แล้วอยู่ที่ร้านอีก
นะ
วัชระนะคะ โภชนา
เพราะว่าพ่อเอ็มชอบกินน้ำหมด
ใครกันแน่ชอบกินน้ำหมด พี่ออมเล็ตเนี่ยแหละ ออมเล็ตกับเฌอเบ็ทอาบน้ำแล้วนะ กลับบ้านออมเล็ตต้องไปแปรงฟันนะ
ไม่กินแล้วไม่กินแล้ว
แล้วก็ เพราะ
คนไม่ชอบแปรงฟันนะ
ไม่ เราสั่งผักให้เขาด้วย เขาเลยไม่กิน เราจะบังคับเขานะคะวันนี้ เข้าใจไหมออมเล็ตต้องกินนะ รู้ไหมลูก
ใช่ตัวจริงเขาไม่กินอ่ะ
เฌอเบ็ทจะกินไหม
ถ้าไม่กินอ่ะจะไม่เข็ดเลย
โอ้โห
ตัวเองเหรอแข็งแรงที่ยังมีหมัดแรงกว่าคนอื่นอีก
อย่างเท่เลยอ่ะ โอ้ย ลองกิน ลองกินดู
ถ้าไม่กิน
ไม่นั่นมันไม่แข็งแรง
บรอกโคลี กับผักอะไรเลย
พ่อเอ็มพ่อพ่อเอ็มก็แข็งแรงนะมีไขมันไง
มันจะไม่กิน
<laughs>
ไขมันเนี่ยที่เขามีกล้ามตรงเนี้ยก็คือไขมันหมดเลยนะ
จริงเหรอ อันนั้นไม่ใช่
ถ้าใครไม่กินบรอกโคลีกับอะไร
พ่อเอ็มลองทำให้ดูหน่อย
ฮะ
พ่อเอ็มทำนี้ดูหน่อย
ถ้าไม่กินผักด้วย มันจะไม่
มีไหม
อันนี้ไขมันนะคะ ไขมัน
ดูนะอัปกะดีก่อนอะอะอะบะที่เอ้ย
เดี๋ยวเรามารออาหารกันดีกว่าเนาะ เดี๋ยวจะให้ออมเล็ตกินผักด้วย
เดี๋ยวอาหารมาเจอกันครับ
ค่ะ
ขอข้าวด้วยนะครับ
อ้าว เอ็มสั่งอันนี้ด้วยเหรอ
อันนี้เขาเรียกว่ากุ้งชาววังก็มันแปลกๆดีก็เลยต้องลอง
อุ้ยอุ้ย
จะเบสจะกินผักกากะหล่ำดิบเลยลูกมันไม่ค่อยดีหรอกนะพูดจริง
อร่อยไหม
อร่อยไหม
ดูความกุ้ง
ออมเล็ตชิมเนี่ย ออมเล็ตลองตักชิมเนี่ยลูก
อืม
มาแล้วข้าวต้มมาแล้ว ด้วย อ้าว เห็นไหม อย่ามัวเล่นกัน
มาลองชิม
อ้าว ออมเล็ตออมเล็ตทำอะไร จะทำให้พ่อแม่หงุดหงิดตลอดนะ
นี่ไง
อ่า ลองตักกินกับข้าว
ต้องกินทุกอย่างวันนี้
วันนี้ออมเล็ตจะต้องกินทุกอย่าง อ่า ลองชิมให้หน่อย เฌอเบ็ทก็กินได้นะแม่ว่า อ่า ออมเล็ตตักค่ะ เฌอเบ็ทไม่เอาผักนะเฌอเบ็ทไม่เอาผักนะ
ไม่เอาผัก ให้กะหล่ำดิบอย่าไป
อ่า ตักกุ้งไป เดี๋ยวแม่อูตักให้ดีกว่า ออมเล็ตระวังกระเด็นใส่เสื้อนะลูก อย่าสลัดค่ะ ออมเล็ตขา
เออก็ได้
กินค่ะ อ่า ลองกิน ลองกินก่อน ลองกินก่อน อืม มันอร่อยมาก นี่มีปลาหมึกด้วย เฌอเบ็ทใจเย็นลูกใจเย็น
กินอันนี้ก่อนให้ไม่มีคนกินให้ดูเลยอ่ะ
กิน กิน กินกุ้งชาววังให้ดูก่อน ก้มลงมาลูก ก้มลงมา ผมเต็มหน้าเลย เป็นอะไร ลองกินก่อน มันอร่อยนะ
กินกับข้าวเลยลูก
ร้อน
หิว
ใจเย็นๆ เฌอเบ็ทฉลาดกิน กินปลาหมึกไปแล้วร้อนนั้นน่ะ
ทำไมฉันแบบไม่เห็นจะกินเลย
เดี๋ยวก็ให้กิน เดี๋ยวให้กินลูกกินไปก่อน ผัก
ด้วย
ผักหอมเลย ออมเล็ตเริ่มเครียดแล้วนะเฌอเบ็ทใจเย็นใจเย็นค่ะ ร้อนไหมกินไหม นั่งลงนั่งลงค่ะ นั่งให้เรียบร้อย
ก็เป็นจะกินได้แล้ว
ได้ไหมตักผักให้ออมเล็ตหน่อยพ่อเอ็ม
เอาอ่อนๆของเอายอดก่อน
อ๋อป๊าป๊าขออันนี้ขออันนี้ ป๊าป๊าไม่รู้อุ้ย
เอามาออกมาเลยป๊า
ไม่รู้
กินให้หมดก่อนเฌอเบ็ทมาแล้วของโปรด
เอาดู
อร่อยไหมเอ็มเอาอันนี้มาวางไว้ตรงนี้ดีกว่า
โอ้เชอร์เบตกินได้ด้วยอ่ะ
อ่ะ ได้ไหมอร่อยไหม ดูออมเล็ตนะ คนไม่เคยกินผักนะ
เคี้ยวเข้าไปลูก
มันมีประโยชน์นะออมเล็ต
อร่อย
ใช่ไหมอร่อยใช่ไหม
เป็นคะแนนนะที่นี่อร่อยมากเลย
กรอบใช่ไหม
อันนี้อันนี้ให้หนึ่งร้อยเต็มหนึ่งร้อยเลย
ได้ เห็นไหมให้คะแนนด้วยหนึ่งร้อย สิบเต็มสิบเนาะออมเล็ตล่ะ ห้า เพราะไม่ชอบกินผักใช่ไหม
ต่อไปกุ้ยช่ายขาว
อืม <laughs>
อีกแล้ว
ลองติดคอนะเชเบต
แต่ถ้าลูกกินหมดนี่แล้วซื้อไก่ให้นะ
ดู
อืม ตักไปเรื่อยๆพ่อเอ็มตักไปเรื่อย
ดูดูคนนั้นก่อนจะกินโชว์แล้วกุ้ยช่ายขาว
ๆอ่ะมา พร้อม
อ๋อ
ร้อนร้อนร้อนเอาออกมาก่อนลูกเอาออกมาก่อน
ไม่ร้อนเท่าไหร่หรอก กุ้ยช่ายละเอียด
เชเบตเดี๋ยวแก้วนะดึงทิชชู่ขึ้นมาเลยลูก โอ้เก่งมากเลยนะ ออมเล็ตเริ่มหงุดหงิดแล้วนะ เอาเข้าปากไปเลยลูกแล้วก็ตักข้าว ไม่กินก็เอามานี่มาเอามา
มันเค็ม
เอามาเอามา
ไม่เค็ม
เค็ม
ไม่เค็ม
อืม
เค็ม
ไม่เค็ม
อืม
อุ้ย
อันนี้ปลาสลิด กินกับข้าวนะลูก อมอะไรไว้ที่แก้ม
ข้าว
อ่ะตักกินเลยค่ะ เฌอเบ็ทกินได้ทุกอย่างนะคะ แต่ว่าอยากให้แบบออมเล็ตกับเฌอเบ็ทแย่ง แม่อูกับพ่อเอ็มบ้างอะ
เพื่อ
เอาดิ ลูกจะกินเหรอ ไม่เช็ดมือด้วยมือทิชชู่ค่ะ
มันจะกินไม่เป็น
ไม่เมื่อไหร่จะเข้าปากอะลูกเข้าปากได้ละ
เคี้ยวให้ละเอียด
อ่ะ เข้าปากค่ะ ถ้าออมเล็ตกินไม่ได้ออมเล็ตก็จะไม่มีความสุขในการมากินอาหารกับครอบครัวนะเข้าใจไหม ดูน้องนี่เขาดู happy ต้องพยายามหัดกินให้ได้ออมเล็ต เข้าใจไหม สู้
ถ้าเด็กจอยแล้วยังกินไม่ได้แล้วกินได้เลย
เอาเลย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 
อืม <laughs> เพราะว่าสั่งไก่ให้ออมเล็ตอีกจานหนึ่งนะ เพราะว่าเขาไม่กินผักเนาะ ทำดีๆลูกทำดีๆเดี๋ยวแบ่งกัน เอาวางลงค่ะ ให้ออมเล็ตกินไก่ไปนะคะ ส่วนเฌอเบ็ทก็กินข้าวจานที่สองแล้วนะพ่อเอ็ม
กินได้ทุกอย่างเก่งมาก
กินเก่งมาก ร้องขอปลาหมึกอีก อีกอีกจานหนึ่งนะ แต่พ่อเอ็มบอกว่าไม่ได้ละมันแพง
ดูเขากินเขากินผักได้ทุกอย่าง
กินผัก นี่เป็นไงโคตรเก่งเลย กินข้าวเยอะๆนะออมเล็ต อย่าเช็ดเสื้อนะ
ไร
นี่ออมเล็ตจะได้นอนข้างล่าง เพราะออมเล็ตเอามือไปเช็ดเสื้อ เข้าใจไหมมันสกปรก
หยิบไม่ได้อ่ะ แม่ว่านะ ดู
เดี๋ยวแก้วเขาแตกออมเล็ต เอาแก้ววางดีๆค่ะ เป็นไรหัวเราะอะไร หัวเราะอะไร
ดูแก้วแม่อุ เนี่ย
ทำไมมัน น้องเฌอเบ็ททำผิดด้านเนาะ
เอา
ผิดด้านหมดเลยพ่อเอ็ม
หลอกเรากินตั้งนาน
เออแก้บ้าบ้าหนูแก้บ้าบ้าหนูแก้บ้าบ้าหนูแก้
หนูไม่ได้หนูไม่ได้หนูไม่ได้แกล้งเราหนูมั่ว
หนูไม่รู้เรื่อง
สวยไหม
มันผิดด้านอ่ะเพิ่งเห็นเมื่อกี้เอง
กินอิ่มหรือยังคะ ตอนนี้เราก็กินข้าวกันอิ่มแล้วเนาะดูดิกินหมดเลยอ่ะพ่อเอ็ม
อย่างนี้อิ่ม น้ำแม่เอ็ม
ไม่เหลือเลย มาเพิ่มอีกสองอย่างนะคะ ก็คือไส้ตันพ่อเอ็มแล้วก็ไก่ ไก่ทอดหอมเด็ดนะ เมื่อเมื่อกี้ที่แม่อูถ่ายไปนะ โอเค มื้อนี้เราก็นอนได้แล้วเนาะทุกคน อิ่มแล้วนอนได้เนาะ
อิ่มเลย
อ้วนแน่นอน
ที่เป็นคำผิด
ออมเล็ต ออมเล็ตต้องลดความอ้วนแน่เลย
ทำไมอ่ะ
กินรอบดึก
แม่อุ้ก็เหมือนกันเฌอเบ็ทก็เหมือนกันพ่อเอ็มก็เหมือนกัน
เหรอ โอเคนะคะสำหรับวันนี้นะคะ แม่อุก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และอย่าลืมกดกระดิ่ง ให้พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะทุกค
เร็วเร็วลง
น อ่ะ ง่ำเช็ดมือด้วยค่ะทิชชู่ไปไหน
โอ้โห
ทิชชู่ไปไหนคะ อุ้ยน้ำยังเหลือนะพ่อเอ็มดู เอาน้ำอีกบ้างออมเล็ต เอาน้ำอีกไหมคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน
น้ำไปขวดนึง